บาลาใบเพิ่นนะครับ ผู้พามาเพิ่นเก็บกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาลาใบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต็มเต็มไทยแลนด์
כן.
โอ้ตาสปิกเต็มเต็มไทย แลนด์
אני טקסי הגעתי טיבריה.
อ๋อแท็กซี่ แท็กซี่ไทบีเรีย
If you want taxi,
แท็กซี่ไทบีเรีย
yeah.
มาไตไทยแลนด์โฮเซโอเล็กแท็กซี่อัตาสกิดนัมเบอร์
טקסי, yeah. נכון.
Number
Number 0505 484894. אני אשים number אתה אחר כך ב ticket.
เจนเซเดโอเคอัตาตาเย็ดอันนี้ซิมนัมเบอร์
כן. כן, כן.
เจนวิดีโอมาไตมิชูโฮเซเอ็นบายะเทเลโฟนอัตาสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บกระเทียมเก็บกระเทียม
มื้อนี้น้อยโคกลางก็สิพาพี่ๆน้องๆมารับชมนะครับ เก็บกระเทียมคือเก่าล่ะครับก็จะพาหมู อันนี้ก็เบ้าไก่ครับเบ้าไก่ สวัสดีครับเบ้าไก่สวัสดีพี่ๆน้องๆเนี่ยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับม้วนหลายม้วนหลายมาจากกลับดอกบ้านน่ะ ม้วนหลายม้วนหลาย
นี่ครับเบ้าไก่มาแต่ไสครับ
มาแต่หุ่นนะครับทะเลอันภูเขาหิมะครับ มาหาเก็บกระเทียมไปกินเพิ่นว่ากระเทียมแพงว่าท่าน
บ่มี ทางคนบ่มีกินเลยเนาะ
ถ้าผู้ใดบ่มีกินก็สั่งเลยนะครับสิเก็บไปเพื่อ
<laughs> นี่ครับ
ผู้ใดได้เบิ่งอยู่รับชมอยู่ในขณะนี้ก็
แต่ก่อนก็เฮ็ด
สิผ่านไปไซบีเรียไปนี่ครับผู้ใดอยู่เขตไซบีเรียบอกครับ สิแวะไปส่งครับ
ได้จักหน่อยแล้วเนาะหาเก็บเอาพอได้กินไปกิน
ได้อยู่ดอกจากกิโลนึงเดี๋ยวนี้
ดีกว่าซื้อกิน
กำลังมาครับกำลังมา
เพราะว่าเขาซื้อกินนี่โลนึง30เช็คมื้อนี้นี่
29เช็คครับ
ก็มานำกัน3คนครับมื้อนี้ กับ เบาทางไหนเนาะนั่นเดี๋ยวพาไป
อันเบาโคราช
เล่นน้ำเพิ่นครับ
เบาโคราช
พาพี่ๆน้องๆไปชม
เบาตาก เบาลั่นครับเบาลั่น
นี่ครับบ่าวลัน
โอ้มื้อนี้เขาจ้างก็เป็นดาราที่นี่ปกตินี่บ่มาได้นี่ฮ้อนแดด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ่าวโคราชครับบ่าวลันเนาะซื้อลันเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
บ่าวรันครับผม
ครับเก็บเอาครับเก็บเอา
ครับผม
หลายเพิ่นเอาทิ้งซื้อดีกว่าทิ้ง เดี๋ยวมันก็ไถทิ่มแล้วครับ
หลายครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับเด้อ
ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาครับ
ครับ เจ้าเฮ็ดเป็นพันไรก็หัวหน้า
โอ้หลายพันไร่ครับอยู่นี่มีประมาณ 6,000 กว่าไร่ครับ
บ่ฮอดพันไรดอกประมาณ
นี่ก็
800ไร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เบ้าตากเนาะครับนี่
แต่ว่าลงเบิดเขาเจ้าลงนี่ 6,000กว่าไร
ครับหนุ่มตากครับ
หนุ่มตากซื้อครับซื้อเสียงครับ
โลดครับโลดหน้าตากครับ
เบ้าโลดครับเบ้าโลดเบ้าโลดหนุ่มตากครับ
มาเด้อพี่น้อง
เก็บน้ำกันครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องนะครับเก็บซอยกันนะครับจังหน่อย เพิ่นก็เฝ้าครับมาแตะไก่แท็กซี่เพิ่นก็ทาครับ เพิ่นครับเอาแท็กซี่มาเก็บแล้วครับนี่ครับเพิ่นก็สิเก็บเพื่อนแล้วครับนี่เดี๋ยวก็จะผมก็จะแบ่งให้เพิ่นผมบ่เอานะครับผมก็จะเก็บได้เท่าใดก็จะให้เพิ่นเบิดแล้วครับมื้อนี้
ฮ้อนแดดแท็กซี่มันก็เก็บคือกัน
พาเพิ่นมาเก็บเอาพอได้ไปกินนะครับเพิ่นบ่มีกิน
กินน้อยๆแล้วมันดีอยู่
หมูทั้งดินบ่อันนั้นปานใด
นี่ครับเคี่ยวครับเคี่ยวเบิ่ง
โอ้พี่
มันจะเหลืออยู่ใต้ดินเนาะ
มันบ่เป็นหัว
ครั้งเดียวเป็นหากเป็นเงาอยู่เด้เบิ่งให้ดีนะครับ กับมีหลาย
ท่านเห็นหัวใต้ดินจะแกอยู่เบิ่งบ่เปลี่ยน
เออ
มันก็ตัดโอ้นี่
ดินมันถมตัวกันพ่อหมองนึงมันจะมี3ก้อน4ก้อนตัว
นี่
ที่อยู่ใต้ดิน
มันดิถ้าเขาขวดออกมันดิตอกแกแน่อยู่
นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเล่นน้ำไอ้พาพี่ๆน้องๆไปทักทายบลใบเพิ่นก่อนครับ ทักทายบลใบเพิ่นแล้วผมก็จะมาเก็บ ซอยกันนะครับบัดนี้ได้ตั้งกล้องไว้เก็บซอยกันนะครับบลใบเพิ่นนะครับผู้พามาเพิ่นเก็บกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบลใบ สวัสดีครับ
ครับ
เซมเซมไทยแลนด์
כן.
โอ้ตา speak same same ไทยแลนด์
טקסי הגעתי טיבריה.
อ๋อแท็กซี่แท็กซี่ไทบีเรีย แท็กซี่ไทบีเรีย
כן.
มาไตไทยแลนด์โฮเซโอเล็กแท็กซี่อัตราสกิด number
נכון.
Number
Number 0505 4848 94. אני אשים number אתה אחר כך ב ticket.
เจนเซเดโอเคอัตราตาเย็ดอันนี้ซิม number
כן, כן.
เจนวิดีโอมาไตมิชูโฮเซเอ็นบายะเทเลโฟนอัตรา
אוקיי.
ครับกะเพิ่นก็รับจ้างเป็นแท็กซี่นะครับ แต่เพิ่นก็จะเก็บนำกันแหละครับเนี่ย เพิ่นว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำบัตรไว้ให้นะครับ คนไทยแรงงานไทยเฮาสิว่าจะไปไสมาไสก็โทรหาเพิ่นได้ครับเพิ่นจะอยู่ไทยบิเลียครับ นี่ครับมารับชมกันครับพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็จะตั้งกล้องไว้แล้วครับก็จะได้เก็บซอยเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะเฝ้าจักหน่อยก็มีหมู่ถ่าอยู่โมชาบมาโอดอีกนะครับ ที่เพิ่นเดินทางมาร่วมกันนะครับมื้อนี้4คนครับ ครับติดตามรับชมกันเลยครับพี่ๆน้องๆมันเฮา ครับพี่น้องครับมาเก็บกันครับบัดผมก็สิได้ตั้งกล้องไว้นะครับก็จะได้เก็บซอยพี่ๆน้องๆเพิ่นนะครับเพิ่นก็มาทางไกลเพิ่นก็เฝ้าครับแท็กซี่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเก็บซอยเพิ่นครับรับติดตามรับชมกันครับ พี่น้องบ้านเฮา ว่าจะได้หน่อยได้หลายนะครับมื้อนี้ ครับ นี่ครับก็จะเหลืออยู่ครับกระเทียมนี่ นี่ครับเพิ่นก็เหลือหลายครับมีแต่หัวแยมงามเลยครับพี่น้องเบิ่งครับ แต่หัวแยมงามครับ บอกก็เสียดายนะครับเก็บเอาดีกว่าซื้อกินครับ มาเก็บกันครับพี่น้อง
โอ้ได้หัวสุดท้ายแล้วว่าสิโอ้มันหลายอยู่ที่นี่แหม่ที่เวลาหน่อยวะพี่น้องเอ้ย
หลายอยู่แต่เวลาบ่หลายเนาะก็สิได้เฝ้ากลับพุ่นครับเจ้าหัวงาม
เวลาบ่หลายเสียดายครับ
ดูครับของฝากครับ
งาม
เต็มรถครับ
יאללה.
ไปเบิ่งของฝากครับไปเบิ่ง
นี่ครับ
เต็มแล้วครับ
ของฝากพาพี่น้องไป
ก็บ่มีหยังหลายครับของฝากก็
คนไทยมาเที่ยวหากัน บ่มีหยังนะครับ
עגבנייה.
หลายอย่างครับเต็มท้ายรถครับของฝากคนไทย
มีแต่ของฝาก นี่ละเลยอยากมาหาพี่หาน้อง
มาเยี่ยมมายำกันครับ
บ่ได้มามักหยังเด้
โซนะครับกระเทียมได้หลายปานใดครับโซพี่โซน้องเนี่ย
มันม่วน หลายพูด
โซเนี่ย
นี่ครับตัวละหน่อย
ครับได้หอดแตงโม
โอ้ได้มาซื้อครับหลายหลายครับของครับคลิปนี้ก็สิบ่ยาวครับก็จะขอจบเพียงแค่นี้แหละครับบลใบเพิ่นก็เฝ้าจะไปรับคนอีกทางอื่นนะครับ
นี่
ครับผม
ครับ ครับไปสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับของฝากของต้อนก็เต็มท้ายรถแล้วครับ กระเทียมนี่ก็เก็บแป๊บเดียวครับไม่ได้เก็บโดนครับก็ได้หลายเติบอยู่ครับประมาณ5 โล6 โลอยู่ครับ เต็มท้ายรถบ่มีสิใส่แล้วครับ
บ่แม่นบ่หลายครับ บ่หลายจะมาเต็มหมดแล้วบ่หลาย
บ่หลายแต่ว่าเต็มท้ายรถเลยครับก็มีแตงโมมีอย่างหลายๆอย่างครับโอ้พี่กระเทียมครับโอ้หลายอยู่ครับกระเทียมเต็มเลยครับ
มันมีหลายอย่างครับเอาอย่างละหน่อย เอาอย่างละหน่อยเอาอย่างละหน่อย
มีทุกอันทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้น้อยโคกลางก็จะให้ พี่ๆน้องๆนะครับมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
ั
บ
ดีครับ
บ บ๊ายบาย
คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม
ไปมาที่นี่
ไปบ้านกลับบ้านตัวบ้านเพิ่นเฝ้าเนาะเอาปิดไว้
ครับผม
โอ้ปิดได้บ่เนาะบ้านเนาะ
יאללה, סגור, סגור, בסדר, בסדר.
สกูโลปะยะ ครับเดี๋ยวหมู่ก็สิมาอีกอยู่ครับเดี๋ยวพาเพิ่นไปเก็บอีก
לא בעיה, יאללה. יאללה, היום אתם.
คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมพี่ๆน้องๆบ้าน เฮา
עוד כסף, היום הרבה.